สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนพบกันอีกแล้วค่ะกับคุณครูอัญชลีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อเนื่องในเนื้อหาเรื่อง present simple tense ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ present simple tense ในรูปของประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียน present simple tense ไปในรูป affirmative นะคะ หรือประโยคบอกเล่า โดยมีโครงสร้างดังนี้ค่ะ subject ตามด้วย verb ตามด้วย object ค่ะ ประธานกิริยากรรมนั่นเองค่ะ โดยกิริยาจะเติม s หรือ es ขึ้นอยู่กับประธานนะคะ เรามาดูประโยคตัวอย่างทบทวนไปพร้อมๆกันค่ะ I eat sandwiches for breakfast. ฉันกินแซนด์วิชเป็นมื้อเช้า Sue tries to whistle. Sue พยายามที่จะผิวปาก เนื่องด้วยว่า Sue นะคะมีอยู่คนเดียวนะคะคำว่า try t r y เลยเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเพิ่มเติมสำหรับ present simple tense ในรูปของ negative นะคะ ประโยคปฏิเสธ แล้วก็ question with short answer ประโยคคำถามที่มีคำตอบแบบสั้นนะคะ โดย สอง ประโยคนี้ค่ะ เราจะมีตัวช่วยนั่นก็คือใช้ verb to do มาช่วยในการแต่งประโยคนั่นเองนะคะ ซึ่ง verb to do ในรูป present หรือรูปปัจจุบันก็จะมีอยู่ สอง ตัวค่ะ คือ do กับ does ค่ะ มาดูประโยคปฏิเสธกันค่ะ โครงสร้างของประโยคปฏิเสธนะคะ จะเริ่มที่ subject ประธาน ตามด้วย do หรือ does นะคะ ขึ้นอยู่กับประธานนะคะ ตามด้วย not ตามด้วย verb แล้วก็จบด้วย object ค่ะ ประธาน do หรือ does not verb แล้วก็กรรมนะคะ ประโยคตัวอย่างค่ะ Lisa does not live in Thailand. Lisa ไม่ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทย Lisa มีคนเดียวนะคะ ในประโยคนี้ก็เลยใช้ does not มาช่วยนะคะ ประโยคที่สองค่ะ Pam and Pla do not eat ส้มตำ แพมกับปาไม่กินส้มตำ แพมกับปามีสองคนนะคะ เราเลยใช้ do not มาในการช่วยแต่งประโยคค่ะ นักเรียนสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ do ใช้กับประธานที่มีหลายคนหลายสิ่ง รวม I ด้วยนะคะ เช่น you, we, they, the dogs. Do not นะคะ สามารถมีรูปย่อดังนี้ค่ะ อ่านว่า don't ส่วน does นะคะ จะใช้กับประธานที่มีคนเดียวสิ่งเดียว เช่น he, she, it, a bird, a pen. Does not ก็จะมีรูปย่อดังที่ปรากฏนะคะ อ่านว่า doesn't ต่อไปเรามาดูประโยคคำถามกันค่ะ Question with short answer การแต่งประโยคที่มีคำตอบแบบสั้นนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เราเอา do กับ does นะคะ ย้ายมาไว้ด้านหน้าของประโยคค่ะ ก็จะได้โครงสร้างดังนี้ค่ะ do หรือ does ตามด้วย subject ก็คือประธานของประโยคนะคะ ตามด้วย verb แล้วก็ตามด้วย object สิ่งที่สำคัญนะคะ ห้ามลืมเลยในประโยคคำถามคือ question mark ค่ะ เครื่องหมายคำถามค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างไปพร้อมๆกันค่ะ Do you brush your teeth this morning? คุณได้แปรงฟันของคุณตอนเช้าแล้วหรือยัง Does Bunmi eat frog? บุญมีกินกบไหม เหตุผลที่ประโยคแรกใช้ do นำหน้าประโยคนะคะ ก็เนื่องด้วยประธานของประโยคเป็น you ค่ะ do ใช้คู่กับ you นะคะ ประธานที่มีหลายคนค่ะ ส่วน does นะคะ ในประโยคที่สองก็ใช้คู่กับบุญมี ซึ่งมีคนเดียวนั่นเองค่ะ ในการตอบคำถามนะคะสำหรับประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย do กับ does ก็ง่ายๆเลยค่ะ เป็น yes no question นั่นเองนะคะ ถ้าประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย do หรือ does คำตอบก็จะเป็น yes กับ no ค่ะ โดยจำไว้นิดเดียวค่ะเด็กๆ ประโยคถามอะไรคำตอบก็จะมีตัวนั้นนะคะ เรามาดูประโยคคำถามที่คุณครูถามไปในหน้าที่แล้วค่ะ Do you brush your teeth this morning? เมื่อเช้าคุณได้แปรงฟันแล้วหรือยัง ถ้าแปรงแล้วก็ตอบ Yes I do ถาม you ตอบ I ถูกต้องไหมคะ ส่วน do ก็ยกมาตอบในด้านหลังได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่แปรงฟันค่ะ ก็สามารถตอบได้ดังนี้นะคะ No I do not หรือ No I don't นักเรียนจะสังเกตได้นะคะว่าถ้าด้านหน้าเป็น yes ด้านหลังก็จะเป็นบอกเล่านะคะ ส่วนถ้าด้านหน้าเป็น no ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นปฏิเสธ ก็จะเป็น do not หรือ don't นะคะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ Does Bunmi eat frog? บุญมีกินกบหรือเปล่า ถ้าบุญมีกินกบนะคะ ก็จะเป็น Yes he does แต่ถ้าบุญมีไม่กินกบค่ะ ก็จะเป็น No he does not หรือ No he doesn't นี่ก็เป็นรูปแบบการถามและการตอบนะคะ มาดูแบบฝึกหัดของเราเพิ่มเติมค่ะ ลองมาช่วยกันแต่งประโยคนะคะ คุณครูมีประโยคตั้งต้นให้คือ Panda eat fish. Panda กินปลานะคะ ถ้าคุณครูอยากจะแต่งประโยคว่า Panda ไม่กินปลา เราจะเอาอะไรมาช่วยคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องเลยค่ะ Pandas เติม s นะคะ แปลว่า Panda มีหลายตัวเลยใช้ do not มาช่วยนะคะ Pandas do not eat fish. Panda ไม่กินปลาค่ะ แล้วถ้าคุณครูจะตั้งคำถามว่า Panda กินปลาหรือเปล่า เราก็จะตั้งได้ว่า Do pandas eat fish? Panda กินปลาไหมนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า Pandas กินปลาหรือเปล่า แพนด้าไม่ทานปลานะคะ แพนด้าทานไม้ไผ่นะคะ ก็เลยตอบว่า no they do not Pandas เติม s นะคะ แปลว่ามันมีหลายตัวเนาะ ดังนั้นคำตอบก็เลยเปลี่ยนจาก pandas มาเป็น they นะคะ ก็คือพวกเขาหรือพวกมันนะคะ No they don't หรือ no they do not ค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ New Express English เล่มสีแดงของพวกเราค่ะ เปิดไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อแรกจะอยู่ที่หน้า แปดสิบเจ็ด ค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำคำที่กำหนดให้เขียนเป็นประโยคคำถามให้ถูกต้องค่ะ อย่าลืมพิจารณานะคะเด็กๆ do กับ does นะคะ ขึ้นอยู่กับประธานนะคะ อีกหนึ่งหน้าค่ะ หน้าที่ แปดสิบแปด ค่ะ ส่วนแรกค่ะด้านบนให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ประโยคที่กำหนดให้นะคะ เปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆอย่าลืมนิดนึงค่ะ กิริยานะคะ ในประโยคปฏิเสธจะกลับมาคงรูปเดิมนะคะ ไม่เติม s เติม es ทั้งสิ้นนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ด้านล่างของหน้า แปดสิบแปด ค่ะ ให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เป็นประโยค yes no question ค่ะ เขามีคำตอบกำหนดให้ด้านหน้าอยู่แล้วแหละว่าเป็น yes หรือ no นักเรียนต้องตอบด้านหลังให้ถูกต้องสัมพันธ์กับคำตอบด้านหน้านะคะ แล้วก็ใช้สรรพนามนะคะให้ถูกต้องตรงกับแต่ละข้อด้วยค่ะ เช่นข้อที่หนึ่งนะคะ Do you ถาม you ตอบ I ค่ะ คำตอบเลยกลายเป็น yes I do พอมาดูข้อที่สองนะคะเด็กๆ Does your mother cook breakfast? คุณแม่ของคุณทำอาหารเช้าหรือเปล่า No เราจะเอาสรรพนามอะไรมาแทนคุณแม่คะ คุณแม่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณแม่ควรจะใช้ he หรือใช้ she ดีคุณแม่เป็นผู้หญิงใช้ she นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบว่า no she does not ข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะ แล้วคุณครูจะรอชมผลงานของนักเรียนนะคะ ส่งเข้ากลุ่มไลน์ได้เลยค่ะ Thank you for listening. See you again later. Bye.